สวัสดีครับ
ก็กำลังสัตว์รถนี้
โอ้โหคอนเฟิร์มจะสตาร์ทรถเลยเหรออ่ะสวัสดีครับถามหน่อย
อยู่ท้ายรถมันก็มีไฟไปเลย
แต่ฉันถามหน่อยคุณชื่ออะไรครับ What is your name? โอ้โห มาดูรถคันนี้กันนะครับนี่ก็เป็นมินิคูเปอร์ซึ่งคอนเฟิร์มเนี่ยได้รถคันนี้มาจากไหนครับ
ได้รถคันนี้มา รถคอนเฟิร์มไหนก็เป็นรถคอนเฟิร์ม
ใช่ไปซื้อมาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ได้ซื้อนะเนี่ยคันนี้ได้ความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีจากพี่แดงนะครับ ร้านขายของเล่นที่จังหวัดปทุมธานี อ๋อพี่แดงให้แลก point มา
มันถอยหลังได้
เหรอคันนี้แลก point มานะเนี่ย
นะ มันดูนะมันถอยหลัง
เว้ยเปิดเพลงหน่อย โอ้โหนี่เป็นรถของ Spider Man นะครับ ซึ่งวันนี้ Spider Man มีภารกิจจะมากอบกู้โลก คอนเฟิร์มเราจะมาสร้างโครงการอะไรกัน
มีไฟ
A fisherman was
ด้วย
เราจะสร้างโครงการอะไรกันสร้างโลกอะไร
good at playing the flute. Since he played very well, his friends and neighbors often got together to enjoy his music.
ว้าวเห็นไหมครับโอ้โหรถคันนี้นะครับก็ได้
Thus, the fisherman thought,
ความอนุเคราะห์มาจากพี่แดง
if I play the flute for
ผู้ใหญ่ใจดีของเราที่ปทุมธานี
will come to me.
นะครับ คันนี้ก็ไม่ได้ซื้อมาด้วยเงินนะครับ
Day,
เราแลกเปลี่ยนกันมาเราใช้ Big Point ในการซื้อ
climbed on a lofty rock
โอ้โหคอนเฟิร์มสนุก
and started to play the flute.
ไหม นี่ครับเป็นมินิคูเปอร์ครับ
Although he played very well,
ป๊าป๊าก็ใช้ point ในการ แลกเปลี่ยนกับพี่แดงมานะครับ
there was a big fish coming to him.
เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราอาจจะไปขอบคุณพี่
The fisherman didn't give up.
แดงกันอีก
He played the flute even
โอ้โหสไปเดอร์แมน
Wouldn't It Be Fun? By Kimberly Watson. If I can plant a seed and watch my garden grow, I
Oh my god, oh my god, แกจะชนอันนี้
โอ้โห โอ้ my god แต่ไปชนอะไรไหนสไปเดอร์แมน
มาไปชนอันนี้แล้ววะ
สไปเดอร์แมนเราวันนี้เรามาทำโครงการอะไรกันเนี่ย เอาเลยโอ้โหขับเดินหน้ามาเลย โอ้โหสไปเดอร์แมนจะไปกอบกู้โลก โอ้โห โอ้ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างว้าว นี่เป็นมินิคูเปอร์เลย โอ้โหสนุกไหม